ครับผม โอ้
กับแก้น้อย
โอ้กับแกหน่อยวะครับโอ้ครับมันมันคือจระเข้นะครับที่นี่เลี้ยงจระเข้ครับผมผมให้เจ้าของฟาร์มถ่ายให้ผมนะครับ ผมก็ผมก็แค่ สุดยอด เป็นเป็นครั้งแรกที่ผมถ่ายคลิปแล้วผมขาสั่นนะครับ <laughs> โอ้โหวิ่งเร็วนะ สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ อำเภอกมลาไสยนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมอยู่ห่างจากตัวเมืองกาฬสินธุ์ประมาณสิบสองกิโลเมตรครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนะครับที่จะแวะมานะครับดูฟาร์มครับฟาร์มสัตว์ซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่น่าเชื่อนะว่าที่นี่มีฟาร์มสัตว์เลี้ยงแบบนี้นะครับ โอ้โห กำลังอาบแดดเลยครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ครับขอเป็นภาษากลางเนาะ
ครับผมก็ชื่อชื่ออ้นนะครับผม ตอนนี้ก็ เปิดร้านคอมพิวเตอร์ครับ ร้านอินเทอร์เน็ต แล้วก็ถ่ายรูปอยู่ที่หน้าโรงเรียน Kamalasai ครับ
ผมเรียกอ้นกันเลยกันนะเพราะคุณคุ้นหน้าคุ้นตากันมากเลยนะครับ <laughs> อ้นก็รับถ่ายภาพด้วยนะครับถ้าใครสนใจครับทางโซนนี้จังหวัดกาฬสินธุ์ก็ใช้บริการได้นะครับผมรับรองฝีมือแล้วก็ในเรื่องของนิสัยที่น่ารักนะครับกับกับลูกค้านะครับผม
จบเรียนทางด้านคอมพิวเตอร์มาครับ
คอมพิวเตอร์โดยตรงเลย
ครับวิทย์คอมพิวเตอร์วิทย์คอม
อ๋อก็เลยมาเปิดร้าน
ครับ เปิดร้านที่ใช่ครับ
ไอที ใครผ่านไปผ่านมาก็อยู่หน้าโรงเรียน Kamalasai นะครับผมมีร้านเดียวเนาะชื่อร้านเลยนะครับ
ร้านเทคนิคไอทีเซ็นเตอร์
ด้านหลังครับให้อ้นพาแวบไปดูหน่อยนึงครับผมอ่ะเขาขึ้นไปดูหน่อยนึงครับว่าข้างในนี่มีอะไรครับ ครับผม โอ้ คนลุกว้าวอ้นเข้าไปได้ไหมหรือว่าผมไม่เข้านะผมผมอยู่แถวๆนี้นะ ว้าฟังเสียงครับอ่ะเข้าไปนิดนึงพอ พอได้บรรยากาศนี่ครับ ข้างหลังนี้ก็คือเป็น สระน้ำนะครับที่เอาไว้บริการลูกค้าใช่ไหมครับใครอยากจะมาว่ายน้ำเล่น
ใช่ครับ หน้าร้อน <laughs> คลายร้อนครับ
โอ้ครับครับทุกคนก็คงเห็นแล้วนะครับว่าข้างหลังนี่คืออะไรครับขออนุญาตซูมนิดนึงครับบางคนยังมองไม่เห็นครับมันคือตะกรวด
กับแก้น้อย
โอ้กับแกหน่อยวะครับโอ้ครับมันมันคือจระเข้นะครับที่นี่เลี้ยงจระเข้ครับเราก็จะได้มาสอบถามครับกับอ้นนะครับว่า มีความเป็นมาเป็นไปยังไงครับเดี๋ยวเราเราคงออกมาข้างนอกดีกว่าเนาะ
คุณยายมีเพื่อนที่เลี้ยงจระเข้เพื่อนก็โพสต์รูปในกลุ่มไลน์ให้ดูเป็นประจำ คุณยายก็เป็นอาจารย์ที่เกษียณแล้วครับ เพื่อนก็เลยหาอะไรทำ ก็เริ่มสนใจ ก็เลยไปสอบถาม จากนั้นก็เลย เริ่มต้นหาข้อมูล
อื
ของการเลี้ยง
ม อืม
ของกลุ่มครับ
ครับ
ก็เดินทางไปดูที่สารคาม
อ๋
ค
แสดงว่าอยู่ที่มหาสารคามเนี่ย
ใช่ครับ
มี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 เกษตรกรที่เลี้ยง
เยอะมาก
เยอะเหรอครับโอ้ผมผมเพิ่งรู้ข้อมูล
ใช่ครับ เป็น เป็นเป็นร้อยกว่าคน เป็นกลุ่มผู้เลี้ยงจระเข้ภาคอีสาน
โอ้คุณคุณคุณยายอ้นน่ารักมากเลยครับเกษียณหาอะไรเลี้ยงน่ารักน่ารักอ่ะ
ครับ
ผมนึกไม่ออกเลยครับมาเลี้ยงจระเข้นะครับผมจระเข้ที่เราได้มาตัวนี้ได้สายพันธุ์นี้มาจากไหนครับผม
อ่า อันนี้ได้มาจากบริษัท
บริษัทเอกชนอ่าอ่า
บแถวอ่าศรีราชา
อ๋ออยู่ศรีราชาครับ
ครับ แถวชลบุรีครับ
ความรู้ทุกอย่างนี้เราเริ่มต้นจากอะไรครับเช่นโรงเรือนอาคารอะไรพวกนี้ครับนี่ที่เราต้องออกแบบครับ
อ๋อเริ่มจากการที่เราไปดูแบบ
อ๋อ
ที่ ที่ ที่มหาสารคามครับ
ครับผม
แต่ว่าแบบเขา เขาทำมาก่อนหน้านั้น ก็คือเป็นแบบง่าย ๆ
อือหือ
ครับ
อ่ายกยกยกตัวอย่างที่เราเห็นด้านหลังตัวนี้ครับผมกว้างเก้าเมตรยาวสิบเมตรประมาณนี้เนาะที่เราเห็นด้วยสายตาแล้วแล้วความสูงอิฐบล็อกเท่าไหร่ครับนี่ประมาณเท่าไหร่
ประมาณนี้ครับเก้าคูณสิบใช่ครับ ส่วนสูงตั้งแต่พื้น
ร้อย
พื้น พื้นบ่อถึง
อ๋อเราต้องยกพื้นขึ้นเนาะ
ใช่ครับพื้นบ่อถึงนี้ก็ประมาณ
ที่เห็นด้านล่างตัวนี้นะครับ
สอง เมตร
อ๋อประมาณสองเมตรเพราะว่าเราเรานับจากข้างล่างด้วยเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ครับผม
ครับ
แล้วก็มีประตูนิรภัยใช่ไหมครับไม่ใช่ประตูฉุกเฉินนะครับ
<chuckles> ประตูโดเรม่อน <chuckles>
เป็นรุ่นแรกเลยใช่ไหม
เป็นรุ่นแรกครับที่ที่ลง <chuckles>
บุกเบิกเลยใช่ไหมครับ อ๋อกี่ตัวครับข้างใน
อ่า ร้อยห้าสิบเจ็ด ตัว
ร้อยห้าสิบเจ็ดตัวนะครับที่สามารถเลี้ยงได้ประมาณพื้นที่ที่เห็นชัดก็คือประมาณสักสิบคูณสิบเมตรเนาะเอาเลขกลมๆก็แล้วกันเนาะบอกได้ไหมตัวเท่าไหร่ตอนที่เราซื้อมา
ครับ คูณสิบครับ ก็ตัวละ พัน กว่าบาท
พันกว่าบาท
ใช่
ตัวละพันกว่าบาทไซส์เท่าไหร่ที่เราซื้อมาตอนแรก
ซื้อมาตัวแรก ตัวเล็ก ๆ ครับ น่ารัก ๆ อ่า สามสิบเซน
จระจระเข้น่าน่ารัก
ใช่ สามสิบ เซน ประมาณนี้ คือความยาวมันนะ
อ๋อประมาณหนึ่งไม้บรรทัด
ใช่ครับ ความยาว
จากจาก
แต่ว่าตัว ตัวมันไม่ใหญ่ ตัวมันประมาณไม่เกิน สาม นิ้วประมาณนี้
อ๋อจากจากปากถึงหางประมาณสามสิบเซนตัวละพันกว่าบาท
ใช่ครับ จาก ใช่
ตอนเนี้ยเราเลี้ยงมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ก
เห็นระยะเวลากี่เดือนแล้ว
็ อ่า เดือนกันยานี้ก็เข้า สอง ปีแล้ว
อ๋อครบสองปีนะครับอ๋อสองปีแล้วตอนนี้ตอนนี้ไซส์เท่าไหร่แล้วนี่ที่เห็นแวบๆหนึ่งกี้
ใช่ครับ อา
ตกใจ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็
ความยาว
ร้อยห้าสิบ กว่า
โอ้ยาวเมตรครึ่งแล้วนะครับตัวนี้สองปี
ร้อยห้าสิบ กว่าเซน ใช่ครับ ส่วนการให้อาหารทางฟาร์มก็จะให้ อ่า อาทิตย์ละ สอง ครั้งครับ
อาทิตย์ละสองครั้ง
ใช่ครับ
อ๋อประมาณสามวัน
สามวัน
สามวันให้ครั้งหนึ่งมันอิ่มไหมครับ
อิ่มนะครับ
อืมแล้วแล้วตอนตอนมันเด็กๆอยู่อะเราให้อะไรเขาครับ
ตอนเด็ก ๆ เราให้อกไก่
อกไก่เราต้องบดต้องสับไหมอ๋อต้องบดด้วย
ใช่ครับอกไก่บด ใช่อกไก่บดครับ ผสมกับไข่ต้ม
ไข่ต้มอีก
อา ใช่ครับ
โอ
เพิ่มโปรตีนขึ้นมา
้เพิ่มโปรตีนตอนเด็กๆนะ
<chuckles> ใช่ครับ
ครับแล้วคราวนี้ตอนโตขึ้นมาครับเราก็เป็นยังไงครับ
ก็เปลี่ยนจากอกไก่มาเป็นหัวไก่
หัวไก่เพราะอะไรครับราคาถูกกว่าหรือยังไงครับ
ใช่ครับ เอ่อ มันจะมีพวกแคลเซียม พวกกระดูก อะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่อยู่ในสมองที่อ๋
ใช่ ๆ ที่อยู่ใน ในหัวมันจะเพราะว่าพวกนี้พอมันโตร่างกายต้องการแคลเซียมเยอะ
ครับ
พวกจระ
ใช้ใช้เยอะไหมต่อวันครับถ้าถ้าไซส์เท่านี้เราเลี้ยงมาแล้วสองปี
เอ่อ ตอนนี้ที่กินก็ประมาณหกสิบกิโล
หกสิบกิโลต่อต่อหนึ่งครั้งแต่ว่าแต่ว่าเราเลี้ยงก็คือสาม
ต่อครั้ง ใช่
สามสามวันให้ครั้งหนึ่ง
สามวันให้ครั้งหนึ่ง
หกสิบกิโลกรัม
ใช่ครับ
อ๋อก็ก็เลี้ยงง่ายนี่ครับไม่มีปัญหาอะไร
ครับง่ายดีครับ อันดับแรกค้นหาข้อมูลจาก YouTube ในอินเทอร์เน็ตแต่ข้อมูล
มีไหมครับมีไหม
มีแต่ว่าน้อยมาก
น้อยมาก
เราเราก็เลยต้องไปหาข้อมูลเพิ่ม
อือหือ
ครับก็เลยได้ไปรู้จักกับทางของชมรมผู้เลี้ยงจระเข้ภาคอีสาน
ครับ อ๋อชมรมผู้เลี้ยงจระเข้ภาคอีสาน
ใช่มีกลุ่มไลน์
กลุ่มไลน์บอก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 ชื่อกลุ่มไลน์ไหมได้ไหมหรือว่า
ใช่ เอ่อมันจะเป็นกลุ่มกลุ่มไลน์เฉพาะของ
ถ้าใครจะเลี้ยงหรือใครสนใจตรงนี้ใช่ไหมครับอ๋อก็หลังไมค์นะครับหลังไมค์อ้นอ้นบอกได้อยู่นะครับก็จะสอนกันอยู่นั้นเลยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อื
ครับ
ม ครับแล้ว
ก็เลี้ยงไม่ยาก
ไม่ยากเนาะ
ไม่ยากครับแค่เราดูแลการจัดการเรื่องน้ำอาหารแค่นั้นเองครับ
ครับดูดูแล้วท่าทางจะไม่ยาก
ได้มาไซส์เล็กๆอ่ะ
ครับ
ก็ภูมิคุ้มกันเขาจะยังน้อย
เอาแล้วเรารู้ได้ไงเขาป่วย
ก็สังเกตอาการครับ เพราะว่าทางทางกลุ่มนี้ก็จะคอยบอกบอกอยู่เรื่อยๆว่าช่วงเนี้ย
อืม
อ่ะฮะจระเข้มันจะเป็นโรคอะไร
อุณหภูมิอากาศแบบนี้
ใช่
อ๋อส่วนส่วนใหญ่เป็นเป็นอะไรครับถ้าเราเห็นตรงนี้
ครับ ก็เลยต้อง อ่าส่วนใหญ่ ก็จะเป็นในเรื่องของ อะไรอะพวก เกี่ยวกับทางเดินอาหาร
อ๋อ
อ่าครับพวกขี้ขาวแบคทีเรียอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้า ถ้าถ้าเราดูแลไม่ได้มีโอกาสตายไหมถ้าถ้าอาการหนัก
โอกาสตายสูงครับ
เพราะเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่า
มันไม่แสดงอาการเลย
ใช่ครับเวลามันไปคือไปเลยครับ
อ๋อหนักทันทีเลย
ใช่ครับเราต้องดูแล ช่วงแรกให้ดีสังเกตอาการอยู่บ่อยๆ
อื
ครับ
มครับครับผมอันนี้เรื่องโรคนะแล้วแล้วตอนนี้มีปัญหาไหมเขาโตมาสองปีแล้วตอนนี้
เอ่อตอนนี้ไม่มีปัญหาใช่ครับเลี้ยงง่ายแล้วพอพอไซส์โตขึ้นมาเนี่ย
สบายเลย
ที่เลี้ยงก็ประมาณสามปี
สามปีเนาะ
ใช่ครับ
ตัวตัวตอนนี้เราได้มาแล้วสองปี
สองปี
โอ้ลุ้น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 
เกือบสองปีครับเกือบสองปี
อีกเกือบเกือบสองปีแล้ว
ใช่ครับอีกเหลืออีกปีหนึ่งเราก็ต้องเอาเข้าบ่อแยกบ่อเดี่ยว
มีการแยกบ่ออีกทีนึงเพื่อจะคัดหรือว่าอะไรครับ
ใช่ครับ เพื่อที่จะรักษาหนังคุณภาพหนัง
อ๋อ
ครับ เพราะว่าถ้าอยู่บ่อรวมเนี่ยอ่ามันจะมีการกัดกัน
กัดกันเพราะว่าเริ่มเริ่มเป็นผู้บ่าวแล้วเนาะ
ต่อสู้กันครับ ใช่ ขายส่งคืนให้กับบริษัท
บริษัทที่เรา
ใช่ ที่เราซื้อมา
ซื้อพันธุ์มาอ๋ออยู่ที่ศรีราชาเนาะสามปี
ใช่ครับ เฉลี่ยอยู่ประมาณสามเมตร
ความยาวสามเมตร
ความยาวสามเมตร
อ๋อน้ำหนักประมาณเท่าไหร่
อืมน่าจะ
กลมๆไว้
คิดว่าน่าจะประมาณร้อยกิโล
ราคาขาย
ก็ต้องดูที่คุณภาพของของหนัง
อ๋อที่บอกว่าต้องแยกกันถ้ามันกัดกันเกิดหนังฉีกขาดมีรอยโน่นรอยนี่
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับก็จะแบ่งเป็นเกรด A B C ขายได้ทั้งตัวครับ ตั้งแต่หนัง เนื้อ เลือด ครับ
อืมหนังหนังก็คือเครื่องหนังหมดเลย
หนังเอาไปทำเครื่องหนัง
โอ้สวยสวยผมเคยเห็นอยู่ครับเนื้อนี้เนื้อเป็นไง
ใช่ครับ เนื้ออร่อยมาก
เอาเหรอ
ประมาณเนื้อไก่
<laughs> มีผมผมเคยชิมอยู่ครั้งหนึ่งเป็นผัดเผ็ดจระเข้ใครอยากชิมก็แถวร้านซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆเนาะบิ๊กซีแมคโครโลตัสก็มีตอนนี้เขาก็เริ่มชิม
<laughs> ใช่ ไม่มีกลิ่นคาว
เอ้าจริงเหรอครับ
ใช่ครับ ไม่มีกลิ่นคาว
คอเลสเตอรอลก็ต่ำ
ต่ำครับ เลือด
เลือดเอาไปทำอะไรครับ
เลือดจะไปทำเป็นยาครับ ยา
อืม
อ่า ป้องกันมะเร็ง อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเราเราก็ไม่รู้แต่ว่าขายได้ทุกส่วนเลย
แต่ว่าเขาก็มีใช่ครับ
อ๋อครับเอาลุ้นๆเนาะอีกอีกอีกปีหนึ่งครับก็จะได้ผลผลิตแล้วร้อยห้าสิบเจ็ดตัวออกไปเนี้ยคงจะได้เป็น เงินอีกก้อนหนึ่งเนาะโอ้สุดยอดเลยครับผม
ก็หลังจากที่มันกินอิ่มครับ มันก็จะมีระบบ อ่า ย่อยอาหาร คือจระเข้อะมันจะใช้ความร้อนจากดวงอาทิตย์ในการช่วยย่อยอาหาร
จริงจริงเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อ
เสร็จแล้วพอกระบวนการย่อยอาหารแล้วมันจะมีแก๊สเกิดขึ้น
อืม
อะฮะมันถึงอ้าปาก เสร็จแล้วมันก็จะเรอออก
อ๋อเคยเคยเห็นใช่ไหมเคยเคยเห็น
ได้ยินครับ <laughs>
โอ้อันนี้อันนี้ผมบอกเลยผมไม่รู้เรื่องเลยนะครับนี่
ช่วงแรกก็กลัวเหมือนกัน เพราะว่า
ตอนตัดสินใจครั้งแรก
เราเรายังไม่คุ้นเคยกับมัน อะฮะแต่ว่าด้วยที่ตอนเด็กๆเราเคยจับตุ๊กแกจับอะไรกิ้งก่ากระปอมอะไรเนาะเออก็จับเล่นก็โดนมันงับบ้าง
ครับ โอ้ย
แต่ก็ไม่ถึงกับเลือดออก
เวเวลาที่ให้อาหารนี่ใครให้ครับนี่อ้นอ้นหรือแฟน
ดูแลดูแลเองทั้งหมดเลย
ททำไมไม่หลอกให้แฟนมาสักวันบ้างครับ
<laughs> อันนั้นไม่มาครับ <laughs> ใช่ครับเขาทนกลิ่นไม่ไหว
มีแผนร้ายเอาไม่กล้ามาเหรอครับโอ้ ผม อ๋อ
อ่าเพราะว่าเวลาเวลาให้อาหารกลิ่นคาวอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะคาวมาก
อ๋อ ของของอาหารที่ให้
ใช่ของอาหาร
อ๋อเพราะว่าเป็นพวกหัวไก่พวกอะไรเนาะ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อไม่ไม่ใช่เป็นแผนที่จะ หลอกล่อเข้ามาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเป็นข่าวนะครับอ๋อครับแล้วคราวนี้ ไซส์นี้เนาะ ร้อยห้าสิบเอ็ดตัวอ่ะผมขอเข้าไปดูหน่อยอ้นพาเข้าไปดูหน่อย เข้าไปเลยครับเข้าไปชะลอนี่ครับใครไม่เคยเห็นอึมันได้ไหมอึใช่ไหมครับเนี่ย
อันนี้คือก้อนอึครับ
เดี๋ยวขอดูหน่อย นี่ครับนี่ครับนี่ครับอึ นี่ครับ ใครไม่เคยเห็นนะอึอึจระเข้ครับ ถ้าถ้าเป็นอึปลาวาฬเนี่ยโอ้โห หลายตังค์เลยนะครับ
คือจระเข้มันมันจะมีส่วนที่
โอ้
กำจัดของเสียมันจะอยู่ตามมุมต่างๆอ่าฮะ
โอ้ผมไม่กล้าเข้าไปแล้วครับเนี่ย เป็นเป็นครั้งแรกที่ผมถ่ายคลิปแล้วผมขาสั่นนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอ้นเดินเข้าไปได้ไหมครับผมขอเข้าไปหน่อยหนึ่งครับเพื่อได้เป็นบรรยากาศมันกำลังลงน้ำเฉยๆครับมาแล้วครับ โอ้ ขาสั่น ขยับไปนิดนึง <laughs> ผมอ้นลองเข้าไปเข้าไปเลยครับ นี่ครับ โอ้โหวิ่ง โอ้โหวิ่งเร็ว ผมมาดูเฉยๆครับไม่ต้องตกใจนะครับ
ที่ดูแลคือเรื่องน้ำ น้ำต้องสะอาด เปลี่ยนถ่ายน้ำเป็นประจำ เดือนหนึ่ง
ครับผม
เดือนหนึ่ง อ่า ประมาณสองครั้ง
ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำเนาะน้ำน้ำเขียวนี่คือสะอาดนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ อันนี้คือน้ำยังดีอยู่ครับ
อื
ครับ
ม
ก็คือเราจะเติม เติมน้ำ เติมน้ำแล้วก็ล้นน้ำออก
ครับ
ครับ
น้ำแล้วก็อาหารเนาะอาหารเราก็ต้องเรียนรู้วันวันหนึ่งตกไอเดือนหนึ่งตกเท่าไหร่ครับค่าอาหารนี่บอกได้ไหม
ค่าอาหาร
ตอนเนี้ยครับ อายุ
ตอนนี้ครับก็เดือนหนึ่งประมาณ
จะสองปี
สี่พัน
ประมาณสี่พันบาทเนาะโอ้ก็ก็ไม่เยอะเท่าไหร่บางบางคนเลี้ยงเลี้ยงเด็กที่มหาลัยมากกว่านี้ครับ
ใช่ครับ <laughs>
ต่อเดือนครับ <laughs> โอแซวเล่นนะครับ
ปกติแล้วจระเข้จะเป็นสัตว์ที่รักสงบครับ อ่า เพราะว่าปกติมันจะ
ไม่ไม่แยกสีเหลืองสีแดง
ไม่ครับ
ไม่แยกไอ้กลุ่มรัฐบาลกลุ่มอะไรใช่ไหมครับ
อ๋อไม่มีครับ
อ๋อรักสงบอ่า
อ่าใช่ครับ เป็นรักสงบ ครับ อ่า ก็จะนอนเล่นอาบแดดอยู่อย่างเงี้ยครับ อยู่เป็นฝูง
อืม
เป็นสัตว์สังคม
ไม่ไม่ใช่ว่าเรามาดูบ่อยๆอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับก็คือรบ
เขาจะตกใจ
รบกวนให้น้อยที่สุด
อ๋ออันนี้ผมก็ขอโทษด้วยนะครับคุณจระเข้ครับที่ผมแวะมารบกวนนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ครับ
ครับ ครับ เพราะว่า เพราะว่ามันจะเกี่ยวในเรื่องของการกินอาหาร
ต่อ อื
ครับ ถ้าเรามารบกวนมันบ่อยๆ
ม
การกินอาหารอัตราการกินก็จะลดลงครับ จระเข้ก็จะโตช้า
อ่ะเดี๋ยว อันนี้ผมผมไม่ได้ไปเองนะครับผมยกกล้องให้อ้นไปถ่ายนะครับผมไม่กล้าไปครับ <laughs> ขออนุญาตนะครับ อันนี้เป็นเสียงผมเองนะครับแต่ผมอยู่ข้างนอกนะครับ เข้าไปใกล้เลย ให้มันตอนที่มันอยู่ สุดยอด โอเค น่าจะขึ้นมาขึ้นมาครับ อืมน่ารัก ขอโทษนะครับที่มารบกวนนะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้ถ่ายนะครับยังวิ่งหาผมนะครับ ขาผมสั่นเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นิ่งๆผมถ่ายให้หน่อย โอเค โอ้ exclusive เลยผมไม่กล้า สุดยอดเลย นี่ สวยสวย โอเคครับ ชาวบ้านหรือว่าเกษตรกรครับที่สนใจครับอยากจะ ลองเลี้ยงหรือว่าอยากจะลองศึกษาการเลี้ยงจระเข้แบบอ้นในครั้งนี้เราจะสามารถติดต่ออ้นในช่องทางไหนได้ครับผม
ก็ถ้าใครสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ลองเข้า เฟซบุ๊ก อ่า Kamalasai Inter นะครับ
อ๋อเป็นเพจใช่ไหมครับ
เป็นเพจครับ
บอกท่านี้ที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับของของฟาร์ม
อ๋อที่ที่นี่คือฟาร์มนี้ชื่อว่าอะไรครับ
อ่า Kamalasai Inter ครับ
ภาษา
ภาษาอังกฤษ
ผมเห็นตั้งแต่ตัวเล็กๆอยู่ <laughs> ผมจะขออนุญาตไป โหลดเอาวิดีโอนะครับเอามา insert ใส่นะครับตอนเด็กน่ารักน่ารักนะครับผม
ครับ แล้วก็ใครสนใจก็ติดตามทางช่องยูทูบก็ได้ครับก็จะมีอัปคลิปให้เรื่อยๆครับผม
อ๋อครับแล้วก็เผื่อใครสงสัยก็
ครับ
inbox ดีกว่าเนาะ
ใช่ครับครับ
ครับน่าจะสะดวกกว่าแล้วก็คราวนี้ถ้ามีคนอยากเข้ามาดูงานตัวนี้ได้ไหม
อ่า สำหรับการเปิดให้เข้าชมทาง ทางฟาร์มเป็นฟาร์มปิดนะครับ
อ๋อฟาร์มปิดนะครับเนาะ
ใช่ครับเพราะว่ามันจะเป็นการรบกวนจระเข้อย่างที่ว่าจระเข้เป็นสัตว์รักส
อ๋อ
รักสงบนะครับ
เอาง่ายๆว่าคุยกันทางเพจดีกว่า
ใช่ครับครับ
ถ้าถ้าใครสนใจจริงๆเนาะตัวนี้ครับผม
ถ้าใครสนใจจริงๆก็ลองติดต่อเข้ามาดูก่อนนะครับ
ครับผมที่จะจะตั้งใจจริงๆนะ
ครับ ใช่ครับครับ
นะครับผม ก็ถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวหนึ่งที่ตอนนี้ก็น่าสนใจเนาะครับแล้วก็น่าจะทำรายได้ให้กับเกษตรกรอันนี้เป็นอาชีพเสริมเนาะ
เป็นอาชีพเสริมครับ
แล้วแล้วปกติเท่าที่ผมเห็นเนาะแฟนแฟนอ้นแล้วก็ที่บ้านด้วยเขาเขาก็เลี้ยงสัตว์
ครับ
ที่ที่มันไม่เหมือนที่ชาวบ้านเลี้ยงอยู่แล้วนะครับเป็นเป็นทุนเดิมครับเอายกตัวอย่างหน่อยครับที่ที่บ้านมีอะไรบ้างผมเห็นแวบๆอยู่
ก็มีเลี้ยงแมวครับ
แมวแมวแบบไหน
แมว แมว แมวธรรมดาทั่วไปครับ
อ่าอันนี้อันนี้ยังไม่แปลกครับเอาต่อมาครับมีอะไรครับ
<chuckles> ก็มีนกครับ
โฆษณานกอะไรครับ
อ่านกเลิฟเบิร์ดครับ
หน้านกเลิฟเบิร์ดมีขายพันธุ์ไหมครับเนี่ย
อ่า ตอนนี้กำลังเพาะพันธุ์อยู่ครับ
หน้านกเลิฟเบิร์ดนะเด็กๆน่าจะชอบครับ
ครับ ครับ แล้วก็มี Sun Conure
เฮ้ออะไรนะครับ
นก Sun Conure ครับ
นก sun conure
ใช่ครับเป็นนกแก้ว
เดี๋ยวผมหาภาพใน Google
นกแก้วปากขอครับ ครับ
แล้วเรามีอะไรไหมครับก่อนหน้านี้เห็นบอกว่ามีเลี้ยงปลาด้วยนะแต่ก่อน
อ่า เลี้ยงปลาคาร์ปครับ
ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟนี่มีแต่ตัวผู้ใช่ไหม
ใช่ครับ อ่า มันพูด
ตัว
พูดเพราะครับก็เลยต้องเป็น
อ๋อไม่มีปลาข่า <laughs> วันนี้ก็ขอขอบพระคุณจริงๆครับอ้นครับก็สนิทกับน้องเขาครับน้องเขาไปช่วยงาน
<chuckles> ไม่มี <laughs>
wedding ผมบ่อยมากนะฮะถ้าใครเห็นในเป็นเพื่อนผมใน Facebook ก็จะเจอกับอีก look หนึ่งนะครับก็ที่นี่ครับผมที่
Kamalasai Inter ครับ
Kamalasai Inter นะครับก็เริ่มต้นเลี้ยงจระเข้ครับก็ขอบพระคุณนะครับตรงนี้ครับก็ผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้สนใจในการเลี้ยงสัตว์และก็เกษตรกรขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆครับผมครับผมโอเค